สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้ง วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระพุทธนะครับ ปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนของประเทศโมซัมบิกนะครับ ทั้ง 8 องค์นี้นะครับ นี่นะครับ ทั้งวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ วันพุธมีกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นี่นะครับ ถือว่า หายากนะครับ เพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ ร่วมกิโลถึงจะแกะได้ทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมโชคดีนะครับ ขณะนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมท่านใดไป search Google นะครับพระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติโมซัมบิกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะลงเลยนะครับ ว่าใหญ่ที่สุดในโลกแปลว่าในโลกนี้จะไม่มีพระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกจะใหญ่เท่านี้นะครับ เมื่อ search Google ถึงลงนะครับผมโชคดีนะครับดีครับ ในเมื่อ Google ลงว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกจะได้มีคนเชิญง่ายขึ้น ผมจะได้เงินง่ายขึ้นเพราะผมนำมาเสนอ ผมต้องการหาคนเชิญเพื่อไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับ วัดที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่นะครับ จะได้เสร็จ รู้เรื่องด้วยดีเสียทอดศาสนาต่อไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูรายละเอียดนะครับ ทุกองค์นี้นะครับ เนื้อพลอยสวยงามโปร่งใสด้วยนะครับ แล้วผมจะถ่ายให้คุณชมดูเป็นหลักฐานเมื่อไป search Google ลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เรียนผู้ชมนะครับนี่นะครับ ผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหลักฐานนะครับ ผมได้ search Google อยากจะดูพระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับ Google ก็ได้ลงพระของผมนะครับ ที่เมื่อกี้ผมนำเสนอคุณผู้ชมข้างต้นนะครับ ลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกชัดเจนนะครับ แต่เรียนผู้ชมนะครับ ทุกองค์ก็ใหญ่จริง ๆนะครับ อย่างปางวันจันทร์นี่นะครับ หนัก 516 กะรัตนะครับ ส่วนปางวันอังคารนี่ครับหนัก 806 กะรัตนะครับ ส่วนปางวันพุธนี่นะครับกลางวันนะครับ หนัก 561 กะรัตนะครับ ส่วนปางวันพุธกลางคืนนะครับ หนักถึง 2,090 กะรัตนะครับ ส่วนปางวันพฤหัสนะครับ หนัก 608 กะรัตนะครับ ส่วนปางวัน ศุกร์นี่นะครับ หนัก 515 กะรัตส่วนปางวันเสาร์หนัก 1,295 กะรัตหน้าปกนี่นะครับ ส่วนปางวันอาทิตย์นะครับ หนัก 639 กะรัตนะครับ แต่ละองค์นะครับ แกะจากพลอยธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ ทุกวันนี้จะหาก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกจะมาแกะให้ได้องค์ใหญ่เช่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะแต่ละองค์นี้นะครับก่อนจะแกะได้เช่นนี้ต้องใช้น้ำหนักพลอยร่วมกิโลถึงแกะได้ แล้วข้อสำคัญทุกองค์พิเศษสุดนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวท่านผู้ชม นะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกองค์เลยนะครับนี่ครับความพิเศษตรงนี้นะครับ ไม่ได้ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เนื้อพลอยก็สวยที่สุดในโลกคือโปร่งใสทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ไม่ใช่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับ ชัดเจนนะครับเรียนผู้ชมส่องแล้วทะลุ <laughs> ทะลุไปเลยนะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับ ที่เขาสว่างสวายเพราะเป็นพลอยของประเทศโมซัมบิกนะครับก้อนใหญ่ๆก็เนื้อพลอยโปร่งใสอีกหลายสิบประเทศนะครับ ถ้าหนักเช่นนี้ไม่มีโปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะจะหาก้อนพลอยนะครับ มาแกะเป็นพระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ที่เป็นพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนหาในโลกนี้ไม่มีนะครับ จะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ ผมจะให้เชิญในราคาพิเศษนะครับ 210 ล้านพอนะครับ เพราะผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับ เรียนคุณผู้ชมที่เป็นมหาเศรษฐีที่นับถือพุทธศาสนานะครับ เชิญไปเสริมมือไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ราคา 210 ล้านบาทนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับที่เป็นมหาเศรษฐีมาเชิญพระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ชุดนี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกขนาดนี้นะครับ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อไป search Google ลงไว้นะครับ ก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างวัดกับผมนะครับ เพราะท่านที่เชิญพระชุดนี้ไปนะครับ 210 ล้าน ผมได้เงินผมจะไปต่อยอดสร้างวัดที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่ให้เสร็จ เพื่อสืบทอดศาสนาต่อไปนะครับ ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ แล้วรับรองเก็บไว้นานนะครับ พระชุดนี้นะครับ พระพุทธปางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกชุดนี้นะครับ จะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดไปนะครับโดยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ เก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่ม แล้วก็เสริมบารมีดีนะครับ เพราะเป็นพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ท่าน สวยงามยิ่งนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับเรียนผู้ชม